อ่ะคุณผู้ชมขานะคะ เรามาเรียนรู้นะคะ เรามาสืบข้อมูลเกี่ยวกับจีนเทาคุณผู้ชมขาคำว่าจีนเทาเนี่ยเราได้ยินมาหลายปีละนะคะ มาดังๆในช่วงปี 2 ปีนี้แหละที่แบบคนรุ่นหลังนะคะคำว่าจีนเทาเนี่ยคำว่าจีนก็คือคนจีนหรือเปล่าคำว่าเทาก็คือสีเทา สีเทาก็คือเป็นส่วนผสมระหว่างสีขาวกับสีดำแบบว่าไม่ได้เข้มเกินไป ไปทางดำหรือว่าไม่ได้ขาวเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเปล่านะคะ ก็แปลตามตัวไปเนาะก็คือแล้วเขามีบทบาทอะไรในประเทศของเรา หรือว่าในประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นกัมพูชาเนี่ยเพราะว่าเรื่องของอาชญากรรมนะคะเรื่องของการลงทุนที่ผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดไปเรื่องของจีนเทานะที่มีบทบาทเกี่ยวกับการหลอกลวง การอาชญากรรม สิ่งที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะไรนะคะเป็นคำนิยามของคำว่าจีนเทาหรือเปล่า เราเข้าใจถูกหรือผิดวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันคุณผู้ชมค่ะในหัวข้อคำว่าจีนเทาค่ะดิฉันก็รวบรวมมาประมาณนี้นะคะคำว่าจีนเทาเนี่ยเป็นคำที่ใช้เรียกกลุ่มชาวจีนนะคะหรือกลุ่มทุนจากจีนที่เข้ามาทำกิจกรรมธุรกิจนะคะภายในประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆนั่นเองคุณผู้ชมค่ะในลักษณะที่นี่ค่ะ ผิดกฎหมายนั่นเองหรือว่ากึ่งผิดกฎหมายคุณผู้ชมค่ะแต่หลายคนเนี่ยก็บอกว่าทำไมจีนเทาเนี่ยถึงมีบทบาทในหลายประเทศนะคะโดยเฉพาะประเทศเราเขาบอกว่านี่ค่ะมีการซองค่ะคุณผู้ชม มีการซองหรือว่าการใต้โต๊ะนั่นเองคุณผู้ชมกับอะไรต่างๆดิฉันก็ไม่รู้นะคะที่ดิฉันได้ยินมาหรือว่าประมาณนี้ เพราะว่าทำไมเขาถึงทำธุรกิจได้ทำไมเขาถึงอะไรได้ก็นี่ประมาณนี้นี่ล่าสุดเนี่ยมีข่าวในการที่จีนเทาอยู่ในเนี่ยในกรมอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแบบว่ามีการเดี๋ยวไปติดตามมาค่ะเดี๋ยวเล่าอีกคลิปหนึ่งให้ฟังนะคะก็ประมาณนี้โดยคุณผู้ชมค่ะในการกึ่งกฎหมายหรือว่าผิดกฎหมายนั่นเองนะคะโดยแฝงตัวมาในคราบของนักท่องเที่ยวนักธุรกิจหรือนักศึกษาคุณผู้ชมค่ะบางคนไม่มีวีซ่าทำงานเลย ไม่มีวีซ่าทำงาน ไม่มีวีซ่าอะไรต่างๆ ก็เข้ามาวีซ่านักท่องเที่ยวแล้วก็นี่ค่ะก็ไปวนวีสมมติว่าวีซ่านักท่องเที่ยวได้3 เดือนได้ไหมก็ไปแบบไปวนวีซ่ากลับมาแล้วก็มาแอบทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้หรือเปล่า ถ้าใครรู้ข้อมูลก็คอมเมนต์พูดคุยบอกดิฉันหน่อยค่ะนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะเพิ่มเดินการกิจการที่ปกติแล้วห้ามคนต่างด้าวทำก็คือคนไทยทำได้เท่านั้นนะคะ คนที่มาวีซ่านักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมาทำไม่ได้ นักศึกษาก็ไม่ได้นักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ค่ะนะคะหรือว่ามาเนี่ยทำอาชญากรรมข้ามชาติหรือว่าแก๊งคออย่างที่เราทราบกันคุณผู้ชมค่ะลักษณะและกิจกรรมของกลุ่มจีนเทาได้แก่ธุรกิจผิดกฎหมายนะคะ 1. พนันออนไลน์แก๊งคอลเซ็นเตอร์การค้ามะค่ะ แล้วก็การค้ายานะคะเสพค่ะคุณผู้ชม และต่อมาก็คือนี่ค่ะการค้าปะนะคะเวคุณผู้ชมค่ะนะคะ ก็ประมาณนี้ส่วนการฟอกนะคะ การฟอกเงิน ธุรกิจที่ถูกกฎหมายบังหน้า เช่น ร้านอาหาร ผับบาร์ อสังหาริมทรัพย์ เพื่อฟอกเงินที่ได้จากกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย เช่น ได้เงินจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ได้เงินจากมิตรนะคะ ได้เงินจากการหลอกค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็เอามาลงทุนในธุรกิจที่มันสีขาวนะคะ เช่น โรงแรม ร้านอาหาร ผับต่างๆ ที่ฉันได้กล่าวไปเมื่อกี้เนาะ ก็ประมาณนี้คุณผู้ชม อีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้นอมินีคุณผู้ชมค่ะ นอมินีก็คืออะไร ก็คือใช้ตัวแทนนั่นเอง ก็คือคนไทยนะ คนไทยสามารถทำธุรกิจในไทยได้นะคะแบบถูกกฎหมายคุณผู้ชมค่ะนะคะ คนไทยเป็นตัวแทนถือครองหุ้นหรือเป็นเจ้าของธุรกิจแทนคุณผู้ชม แต่ว่ามีแบ็คก็คือจีนเทา เป็นเงินจากธุรกิจสีดำนะคะ แล้วก็เอามาให้คนไทยทำอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้เนาะ เพื่อหลีกเลี่ยงกฎหมายแล้วก็ที่จำกัดในส่วนของการถือครองธุรกิจของคนต่างชาติคุณผู้ชมค่ะนะคะ การเข้ามาโดยไม่โปร่งใสนั่นเอง ใช้วีซ่านักท่องเที่ยวหรือช่องทางอื่นๆนะที่ไม่ถูกกฎหมายเข้ามาพักในประเทศเป็นเวลานานนะคะ เครือข่ายอุปถัมภ์ก็สร้างเครือข่ายสัมพันธ์ให้สินบนแก่เจ้าหน้าที่รัฐนะคะ บางรายนะคะ เน้นว่าบางราย แต่ก็มีเห็นข่าวมาบ้างคุณผู้ชมค่ะนะคะ อันนี้ก็มีข้อมูลนะคะ ลองเสิร์ชหาดูได้ เช่นเปิดธนาคาร นี่ เปิดบัญชี เปิดบัญชีม้งบัญชีอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเจ้าหน้าที่นะคะที่เคยออกข่าวนะ ถ้าฉันจำไม่ผิดนะคะ ก็เคยออกข่าวว่ามีให้ความร่วมมือกับจีนทงจีนเทาอะไรเงี้ยคุณผู้ชมค่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ก็สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างราบรื่น โดยมีแบล็ค โดยมีการสินบนค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่แหละค่ะ ที่จริงประเทศเรานี่ก็คือบอกเลยว่าดีมากๆคุณผู้ชมค่ะ คือถ้ามีอะไรเข้ามาแบบว่า มีอะไรที่มันเข้ามามันทำให้ภาพลักษณ์เราไม่เลิศเนาะ แล้วคนที่โดนหลอกอ่ะคุณผู้ชมค่ะ ประชาชนที่แบบเก็บเงินอ่ะ บางคนอ่ะเก็บเงินไว้ใช้ตอนเกษียณคุณผู้ชมหมดเลย หมดเลยจริงๆคุณผู้ชมค่ะ ก็แบบโอ้โห แบบเห็นบางเคสแล้วแบบ 100 ล้านก็มีนะ บางเคส 30 ล้าน 50 ล้านอะไรอย่างเงี้ย บางคนหลักหมื่นหลักแสนก็ยังจะล้มเลยคุณผู้ชม อันนี้ก็เห็นใจจริงๆค่ะนะคะ โดยสรุปแล้วก็คือจีนเทาก็คือแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติที่ใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายและระบบอุปถัมภ์ในไทยแสวงหาผลประโยชน์ อันนี้คือสรุปนะคะ ซึ่งผลกระทบต่อความมั่นคงและเศรษฐกิจของไทยนั่นเอง ประมาณนี้ก็คือคำว่าจีนเทาก็คือแปลตามตัวเลยนะคะ ก็คือเป็นคนจีนนะคะ แล้วก็เทา คำว่าเทาก็คือจะดำก็ไม่ดำ จะขาวก็ไม่ขาว ก็คือกึ่งผิดกฎหมาย แล้วก็ไปทางค่อนข้างผิดกฎหมายนั่นเองคุณผู้ชมขา ก็ประมาณนี้นะคะ หรือว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้คุณผู้ชมขา ถือว่าคลิปนี้อาจจะเป็นให้ความรู้ได้นิดหน่อยคุณผู้ชมขานะคะ มาเล่าต่อสู่กันฟัง มาเล่าสู่กันฟัง ถ้าดิฉันพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันอย่างสุภาพคุณผู้ชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ดิฉันด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ